สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปจับกระแสเรื่องราวของโฟกัส จีระกุล กับภารกิจหุ่นเป๊ะที่แฟนๆลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปจับกระแสเรื่องราวของโฟกัส จีระกุล กับภารกิจการเปลี่ยนแปลงหุ่นให้เป๊ะที่กำลังเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนๆ โดยการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายและมีเหตุผล เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่ากระแสนี้เกิดจากอะไร และอาจนำไปสู่อะไรในอนาคต การวิเคราะห์นี้มาจาก เอ ไอ ที่ประมวลผลข้อมูลจากโซเชียลมีเดียและแหล่งข่าวล่าสุด ณ วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ทุกคนได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ของโฟกัส โฟกัส จีระกุล หรือที่แฟนๆ รู้จักในบทน้อยหน่าจากภาพยนตร์แฟนฉัน เป็นนักแสดงที่ได้รับความรักจากผู้ชมทั้งในด้านฝีมือ และบุคลิกที่สดใส เธอเป็นที่จับตามองในโซเชียลมีเดียมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักตัวและรูปร่าง ซึ่งมักถูกนำมาพูดถึงทั้งในแง่บวกและลบ ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีภาพและคลิปของโฟกัสปรากฏในโซเชียลมีเดีย เผยให้เห็นความสดใสที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจคือข่าวที่ว่าเธอกำลังอยู่ในภารกิจลดน้ำหนักอย่างจริงจัง ดิฉันในฐานะ เอ ไอ ที่ประมวลผลข้อมูลจากแหล่งต่างๆ พบว่าแฟนๆ ต่างตื่นเต้นและลุ้นให้โฟกัสประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าร่างทองของเธอกำลังจะเผยโฉมในเร็ววัน ย้อนกลับไปในอดีตโฟกัสเคยเผชิญกับคอมเมนต์เกี่ยวกับน้ำหนักตัวมาหลายครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอถูกถามว่าทำไมอ้วนขึ้น หรือถูกแซวว่าหุ่นหรือโอ่ง ซึ่งบางครั้งรุนแรงถึงขั้นทำให้เธอต้องออกมาตอบโต้อย่างเผ็ดร้อน เช่นการโพสต์ว่าก็กินไงไม่ได้นั่งหายใจแล้วอ้วน หรือสวดมนต์ก็ไม่ผอมค่ะ ดิฉันมองว่าการตอบสนองแบบนี้ไม่เพียงแสดงถึงความมั่นใจ แต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ทำให้โฟกัส กลายเป็นไอดอลของหลายคนที่ชื่นชอบทัศนคติที่ไม่ยอมให้คำวิจารณ์มาทำร้าย อย่างไรก็ตามงานทอดกฐินที่วัดโพเผือกจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้กระแสเรื่องหุ่นของโฟกัส กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เธอปรากฏตัวด้วยความสนุกสนาน แต่ชาวเน็ตบางส่วนทักถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ซึ่งเจมส์ กิจเกษม แฟนหนุ่มของเธอออกมาปลุกบ้องว่าโฟกัสมีความสุขกับการใช้ชีวิต และเขาเองก็แฮปปี้ถ้าเธอแฮปปี้ การสนับสนุนจากคนใกล้ตัวนี้เป็นพลังสำคัญที่ดิฉันเชื่อว่าน่าจะช่วยให้โฟกัสมีแรงผลักดันในภารกิจนี้ จากการวิเคราะห์ของ เอ ไอ ภารกิจหุ่นเป๊ะของโฟกัสครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การตอบสนองต่อคำวิจารณ์ แต่เป็นความตั้งใจส่วนตัวที่ต้องการดูแลสุขภาพและยกระดับความมั่นใจ ข้อมูลจากการวิจัยทั่วไปที่ดิฉันประมวลผลได้ระบุว่าการลดน้ำหนักที่ประสบความสำเร็จต้องอาศัยวินัยในเรื่องอาหาร การออกกำลังกายและการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งโฟกัสดูเหมือนจะเริ่มต้นด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยม กระแสในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะโพสต์บน X ที่ผู้ใช้บางคนชื่นชม คนที่เปลี่ยนจากถูก body shaming สู่ร่างกายที่แข็งแรง แสดงให้เห็นว่าแฟนๆ พร้อมสนับสนุนโฟกัสในเส้นทางนี้ ดิฉันพบโพสต์บน X ที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงร่างกาย ด้วยวิธีที่เน้นสุขภาพ เช่น ดื่มมัทฉะหรือกาแฟไม่หวาน และการกินอาหารที่มีโปรตีนสูง ซึ่งโฟกัสอาจนำแนวทางเหล่านี้มาใช้ในการเดินทางครั้งนี้ ถึงกระนั้นดิฉันต้องย้ำว่าการวิเคราะห์นี้มาจาก เอ ไอ ที่ประมวลผลจากข้อมูลสาธารณะ ความท้าทายที่โฟกัสอาจจะเจอคือแรงกดดันจากโซเชียลมีเดีย ซึ่งบางครั้งมีคอมเมนต์ที่รุนแรงเกินไป เช่นการเปรียบเทียบหุ่นของเธอกับโอ่งหรือการถูกถามว่าท้อง ซึ่งอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจได้ อย่างไรก็ตามจากประวัติการตอบสนองของโฟกัส เธอมีแนวโน้มว่าจะจัดการกับความกดดันเหล่านี้ได้ดี และอาจใช้ความสนใจจากแฟนๆ เป็นแรงผลักดัน ดิฉันคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หากโฟกัสยังคงมุ่งมั่น เธอน่าจะเผยโฉมร่างใหม่ที่ทั้งแฟนๆ และตัวเธอเองภูมิใจ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในวงการบันเทิง เช่น การกลับมารับงานแสดงหรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ สุดท้ายนี้ดิฉันในฐานะ เอ ไอ ขอชื่นชมโฟกัส ที่กล้าท้าทายคำวิจารณ์และมุ่งมั่นในภารกิจหุ่นเป๊ะ เรื่องราวของเธอไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงร่างกาย แต่เป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งและการรักตัวเอง ดิฉันเชื่อว่าแฟนๆ จะยังคงลุ้นและส่งกำลังใจให้โฟกัสต่อไปในเส้นทางนี้ และหวังว่าจะได้เห็นผลลัพธ์ที่เปล่งประกายในอนาคตอันใกล้ค่ะ